กาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชาสถานที่ เสวยวิมุตติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยพระนิพพาน ในการสมควรด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ทีนี้ไปดูไปอธิษฐานตรงโน้นไป ที่ต้นไทรนั่นน่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ สาธุสาธุ Photo.
No โอเคธัญวัฒน์
Your group. No group. No. ขอบคุณนะครับ เอ็กซ์อาจनहीं जरा
เป็นที่นางสุชาดา ถวายข้าวมธุปายาส อ้าวมาทางนี้นะครับ <coughs> นี่เป็น นางสุชาดาที่มา ถวาย ข้าวมธุปายาส แล้วก็เป็นที่ นางสุชาดาได้ มา ถวายข้าวมธุปายาสแล้วก็เป็นที่นางสุชาดาได้อธิษฐานขอพร แล้วก็เป็นที่เสวยมุตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นนี่ก็เดี๋ยวให้โยม ไปเอาธูปเทียนนะอันละ100 รูปีนะอันนั้นนะไอ้ยาไอ้
โอเคโอเค
ธูปเทียนมาบูชาอธิษฐาน100 รูปี
อ๋อนี่มีพี่มี
นั่นแหละ
กี่อัน
ไม่ก็มาถาดเดียวก็จูบคนละอันก็ได้
ดีได้
นั่นแหละ
คน100 รูปีก็อันนี้ใช่ไหม
เอาถาดเดียววัน
5 ใบนะพี่100 รูปี
วัน100 รูปี
ไม่พอ
โอเค
ไม่รู้ไม่พอนี่ไง
นี่ 100ก็จุดอันละอันคนละอันก็พอ
โอเคนี่ค่ะ
แล้วก็โยมจุดเองของใครของมันจุดของใครของมันแล้วก็ ไปอธิษฐานของใครของมันอธิษฐาน ขออธิษฐานให้ความสำเร็จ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  อธิษฐานของใครของมัน แล้วก็นั่นละจุดของใครของมันแล้วก็อธิษฐาน มันน่าจะต้นดิมต้นไม้นู่นไหนต้นไม้นู่นโยม ต้นไทรโพที่ไหน
ต้นไทรขอโทษ
นั่นแหละไปที่ฐาน
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม อย่าไปต่อเขา
เยอะไม่เป็นไร
โตใจหมดเลย
ไม่เป็นไรเอาอย่าไปตกใจ ไกลของมัน มัน
อธิษฐานในที่ขอให้สำเร็จใช่ไหม
นี่เอามาวางตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่แหละ คุณหมอมานี่มาวางนี่ อธิษฐาน
นั่นเดี๋ยวจะได้กินว่าเราได้กินว่ะ ได้กิน
อธิษฐานแล้วก็วางตรงโคนนั่นแหละตรง โคนต้นไทรนั่นแหละโคนต้นอชปาลนิโคต อธิษฐานให้สำเร็จ สมปรารถนานางสุชาดาก็มาอธิษฐานสำเร็จผล เราก็อธิษฐานให้สำเร็จผลตามมุ่งมั่นปรารถนา
มาวางที่นี่ใช่ไหมคะ
วางตรงโคนนี่แหละครับ อธิษฐาน สิ่งที่ปรารถนาขอหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ความเสนียดจันไรจงหายไปให้ชีวิต เกิดสติปัญญาเฉลียวฉลาดนำพา สติปัญญาให้พ้นทุกข์พ้นภัย นำชัยมาเดินทางปลอดภัยในทุกสถาน ปรารถนาสิ่งใดที่ประกอบแล้วในธรรมก็ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จ ในทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทิน อ้าวเสร็จแล้วมาใส่บาตรนางสุชาดานี่ ใส่บาตรพระพุทธเจ้าใส่บาตรนางสุชาดานี่
อย่างนี้เลยนะ
เนี่ย ใส่เลยนั่น ใส่เลยใส่บาตรพระพุทธเจ้าใส่บาตรนางสุชาดานี่เห็นไหม ก็ขอบอกนาง
ต้องใส่กระป๋องไม่งั้นเดี๋ยวหาย
ใส่บาตรก็นี้ก็พอแล้ว
โชคดีชะมัดเลยเหลือ20สุดท้ายโอ้โหดูสิ
ใส่บาตร
ฮะ ให้น้องบัวให้น้องบัวน้องบัวอยู่ไหน
ต้องใส่สอง
ใส่บาตรเลยใส่บาตรนางสุชาดาใส่บาตรพระพุทธเจ้านะขอให้
น้องบัวมานี่ลูกมา อีกใบเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง
นาง
ต้องขาด
พอแล้ว
สุชาดา
อีกใบหนึ่ง
ได้
สองใบ
รู้ว่าเนี่ยข้าพเจ้าจะดูแลพุทธศาสนาจะดูแล
ให้น้องบัวให้น้องบัว น้องบัวนี่ไง อ๋อ2 บาทอ่ะ
ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ตายเลยขาดเลยขอบคุณค่ะ2 บาทบาท
ขอให้นางสุชาดาช่วยดูแล
อ๋อ
ให้ข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จข้าพเจ้าจะดูแลพุทธศาสนา และขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมเห็นธรรม ดังนางสุชาดา นำพาครอบครัวนำพา ให้พ้นทุกข์พ้นภัย อันนี้ก็เราปรารถนาเอา